โอเคอ่ะ ตรงนี้ คุณยายเจริญ คุณยายเจริญโอเค เอาตรงนี้ก่อน จะเปิดคลิปก่อน ได้ไหม เอายัง สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ ร้านขาย ชั้นวางนะครับหลายท่านน่าจะจำกันได้นะครับรอบที่แล้วที่ผมมาถ่ายนะครับแล้วก็ผลตอบรับดีมากเลยคุณยายบอกว่ารับสายไม่หวานไม่ไหวเลย ก็มีบางท่านนะครับที่แบบ อยากให้ส่งตอนแรกตอนนั้นยังไม่ได้ส่งนะครับตอนนี้คุณยายส่งแล้วเดี๋ยวมาคุยกับคุณยายกัน ยายสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
นี่คุณยายเจริญนะครับ
จ้า
โอ้ตอนนี้ก็ขายทุเรียนด้วย
จ้าขายทุเรียนได้ขายของในสวน
อ๋อสวนคุณยายเอง
หมอนทองจ้าสวนเอง
อ๋อตอนนี้
อันนี้เพิ่งตัดมาเมื่อวานนี้
อันนี้ ส่งไหมครับนี่
ฮะ
ส่งออนไลน์ไหม ส่ง
ไม่ออนไลน์ไม่ได้ส่งเพราะป้าคนเดียวไอ้ยายคนเดียวไม่ไหว
อ๋อยายคนเดียวไม่ไหว
จ้า
นี่
ไม่ได้ส่งออนไลน์
อ๋อนี่ก็มีทุเรียน
จ้า เพราะว่าเฉพาะช่างเขาทำอันนี้เอาไม่ทันแล้วอ่ะ
นี่มาดูครับชั้นของคุณยาย นี่นะครับเป็นชั้น
พัดบูด
คือจะบอกว่ามันตากฝนได้ใช่ไหมคุณยาย
ใช่ตากฝนได้แช่น้ำได้เลยกล้ารับประกัน
นี่ครับเริ่มต้น100 บาทมาดูตรงนี้ครับ
เริ่มต้น100พอดีตัว100หมดเข้าไปในงานเมื่อกี้
อ๋อมันมีงานเกษตรนี่ครับคุณยายบอกว่า
จ้ะ
ชั้นวางโมเดลสวยๆตากแดดได้
แช่น้ำได้ไม่บวมไม่อืด
แช่น้ำได้ มอดไม่เจาะปวกไม่กินไม่บวมไม่อืดเริ่มต้น100คือนี่พวกนี้ก็โดนน้ำใช่ไหมครับนี่คุณยาย
<laughs> ไม่ ได้หมดเลยได้ทั้งหมดเลยจ้ะ
เนี่ยเดินน้ำอันนี้ก็โดนน้ำ ก็ไม่เป็นไร
จ้ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อมันไม่ใช่ไม้อัด
ไม่ใช่ก็นั่นน่ะอย่างที่ยายวางไว้นั่นน่ะยายแช่มา3 ปีแล้วตั้งมา3 ปีรดน้ำทุกวันน่ะ ที่ข้างหลังหนูอะข้างหลังหนูนั่นน่ะ
นี่เหรอครับ อ๋อนี่3 ปีแล้ว
จ้ะ 3 ปีแล้วไม่มีปัญหาจ้ะ
อ๋อสีก็ยังอยู่นี่ครับเป็นชั้นวาง
จ้ะก็อยู่เหมือนเดิม
นี่ก็เริ่มต้น100
จ้ะ
เดียว
จ้ะ
100 เดียววันนี้โดนเหมาไปแล้ว
<laughs> หมดเลย
ก็
100 200หมดเลยเหลือแต่500กับ 600
ไอ เมื่อกี้เหลือ200เหลือตัวหนึ่งอยู่ตรงไหนนะคุณยาย
ตัวนี้หนู
นี่เหรอครับ
ตัวนั้น200
อันนี้200นะครับ
จ้ะ ตัวนี้ 500 ตัวนี้600จ้ะ
นี่ก็ชั้นวาง 200 500 600
ตัวนี้ 500 ตัวนี้600
อันนี้ 500 500นี้3ชั้นเลยนะครับแข็งแรง
จ้ะ
แข็งแรงนะ แข็งแรงอันนี้เท่าไหร่ครับคุณยาย
600จ้ะ
อันนี้600ก็ยาวขึ้นมาหน่อย
จ้ะแล้วก็อย่างโน้น500
อันนี้เหรอครับ
อันนั้น6
นี่600
จ้ะตัวถัดไปโน่น6ไอ้500
เอ้ยอันนี้สวยดี 500
จ้ะ
นี่ครับนี่เบอร์โทรคุณยายมาดูเบอร์โทรอันนี้
เบอร์โทรช่าง
เป็นคนทำใช่ไหมครับคุณยาย
ใช่ของลูกชายเบอร์โทรช่าง
นี่โทรมาได้เลย ขวัญชัยชั้นวางอเนกประสงค์
จ้ะ
นี่ครับ รับทำตามแบบตอนนี้ส่งออนไลน์แล้วนะครับตอนนั้นยังไม่ได้ส่งเนาะ
จ้ะ ไม่ได้ส่งตอนนี้ส่งแล้วเพราะลูกค้าเยอะ
ตอนนี้ส่งแล้ว เยอะ
โทรวันโอนหลายๆเจ้าเป็นบางวันเป็น10
โอ้โห ก็
ก็เลยบอกว่าเข้าเบอร์ช่างไปแล้วคุยกับช่างเอาว่าจะเอาแบบไหนจ้าให้ช่างเขาส่งไลน์ให้ดู
อ๋อ นี่ครับแต่
จ้า
ผมเห็นชั้นวางอีกอันนึงสวยมากเลยคุณยาย
จ้ะตัวนั้นขายอยู่800จ้ะ ตอนนั้นเขาจองแล้วนั่นน่ะแล้ววางไว้นั้น
อ๋ออันนี้จองแล้วอันนี้เท่าไหร่นะครับ
800
อันนี้จองแล้วนะครับอันนี้ 800
จ้ะจองแล้วอันนี้เขายังไม่มาเอา
นี่ครับชั้นสวยมากอ่ะวางต้นไม้นะวางแคคตัสวางอะไรอย่างเงี้ย แข็งแรงนะครับเนี่ยเบาเบามากเลยนะคุณยาย
เบาเบาเบาจ้ะ
เบานี่ส่งออนไลน์ส่งทั่วประเทศนะครับ
จ้ะ
ใครสนใจ
ส่งไปเชียงใหม่หลายเจ้าแล้ว
อ๋อส่งไปเชียงใหม่
<laughs>
นี่ก็มีนี่ทุเรียนออกจากสวนยายเลย
จ้ะ ไปเรียนในสวนตัดทยอยออกมา
อันนี้อยู่ที่
ตำบลไม่เข็ด
ตำบลไม้เคล็ด
ศูนย์ราชการ
ศูนย์ราชการปราจีน
จ้ะศูนย์ราชการปราจีน
ติดไฟแดงเลย
จ้ะ
เนี่ย
ห่างไฟแดงประมาณ500 เมตร
500 เมตรนะครับ
จ้ะ
นี่มันก็สวยนะครับแข็งแรงดีนี่อันนี้600
จ้ะ600ตอนนั้น600
600 บาทเนี่ยเป็นชั้นวางสวยๆเลย
พอดียังไม่ได้เช็ดฝนมันตกเพราะว่าลูกค้ามาซื้อทุเรียนพอดี
อ๋อ
นะ
นี่600 บาท
จ้ะ
อันนี้เท่าไหร่นะครับคุณยาย
ไอ้ตอนนั้น500
500นี่500ใหญ่ๆเลยนะ โอ้นี้ก็ส่งได้ค่าส่งนี้บวกเพิ่มไหมครับ
ค่าส่งไอ้คนซื้อจ่ายเองจ้ะ
อ๋อคนซื้อจ่ายเอง
ลูกค้าจ่ายเอง
แต่มันก็ไม่หนักเนาะ
ไม่หนักไม่หนัก
เบามากเลยอ่ะ
ถ้าตัวอย่างนั้นประมาณ30 กว่าบาทเห็นเขาว่า
ค่าส่งนะครับ ค่าส่งประมาณ30 กว่าบาท
จ้ะเห็นช่างบอกงั้นอ่ะ
อ๋อก็ไม่ได้แพงนะเนี่ย
เขาว่างั้น
เพราะมันเบานะครับไม่ได้หนักแต่ว่าสวย
จ้ะ
อ๋อค่าส่ง30เอง
จ้ะ30 กว่าบาท
แล้วแต่ขนาดแต่ว่ามัน
จ้ะจ้ะแล้วแต่ขนาดถ้าใหญ่หน่อยก็ถ้าเป็นอย่างตัวที่ดูว่าเคยถ่าย1,700อันนั้นอ่ะ300 กว่าแต่
อ๋ออันตัวใหญ่ๆเลยนะอันนั้นน่ะ
จ้ะแต่ตอนนี้ช่างก็ให้ลูกค้าออก300เศษเขาออกเอง
อ๋อนี่
จ้ะ
อย่างนี้ก็หนักไม่เกินกันอ่ะน่าจะไม่ถึง50 บาทหรอก
ไม่ถึงไม่ถึงเขาว่าไม่ถึง
ค่าส่ง โอ้น่าสนนะครับใครสนใจใครที่ถามมาเยอะๆนะครับ
จ้ะ
จัดได้เลยคุณยายส่งได้
ส่งได้ส่งได้จ้ะ
ดูอันนี้ด้วยอันนี้เท่าไหร่นะครับคุณยาย
จ้ะไอ้ตัวนั้น800 4 ชั้น
800 4 ชั้น
จ้ะ
โอ้วางแค่ตัน ตากฝนตากแดดได้นะครับ
จ้ะ
โอเค
เป็นอเนกประสงค์วางได้หลายอย่าง
นี่ครับก็มาอัปเดตให้ดูนะครับว่า ของคุณยายก็ยังขายยังมีอยู่แล้วก็ส่งออนไลน์แล้วนะครับใครสนใจก็โทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นให้นี้นะครับ นี่ครับเริ่มต้น100 บาทแต่100 บาทไม่มีตัวอย่างนะ
หมดเข้าไปหมดเลย
เพราะหมด
<laughs> เหมาหมดแล้ว
<laughs> โอเค นี่ครับ โอเคครับ ก็ มาอัปเดตให้ดูหรือใครอยู่ใกล้ก็ มาซื้อถึงที่ได้เลยอยู่ที่ปราจีนบุรีนี่ครับศูนย์ราชการปราจีนบุรีนะครับไม้ เกาะเคล็ดนะครับ
ไม้เค็ดตำบลไม้เค็ด
ไม้ตำบลไม้เคล็ดนะครับสี่แยกเลยโอเคครับนี่ก็ขอบคุณ คุณป้าเจริญมากนะครับสวัสดีครับ
จ้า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 โชคดีจ้า